นี่3ลอน แฉก1 2 3อยู่ว่าง เสียงเป็นไงเข้าไหม จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะลอนนั้น ทำท่าอย่างก็จะ ทำท่าอย่างก็จะเว้า เดี๋ยวดูก็ได้ แต่เห็นมีเว้าเหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ นี่ แป้วไม่มีรอน1 2มี หมวกหลุดแล้วเนี่ยมองยากเลยอยู่ภูนี้เองนะเนี่ย ภูนี้ ตรงไหน ตรงนี้ พอภูนี้มาปุ๊บตรงนี้ แขกตรงนี้ไม่ใช่ แขกตรงนี้ไม่ใช่ เว้านี่เว้านี่ ล่วงมือนึกว่าไม่กงเหรอ กงครับ